สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายพี่นี่เมียฝรั่ง nsp channel พี่น้องคะมื้อนี้พี่นี่พามาเที่ยวภูเก็ตเนาะค่ะเนาะตัวเมืองภูเก็ตเป็นเมืองเก่าเนาะค่ะเนาะ จ้าเป็นเมืองเก่า ที่ใส่สารีริกธาตุพระพระพุทธเจ้าค่ะ พี่น้องอยู่ภูเก็ตค่ะอยู่วัด จ้ะพี่น้องวัดก็สวยๆค่ะพี่น้องค่ะ จ้ะ มื้อนี้มาเที่ยวภูเก็ตค่ะพี่น้อง สวยบ่คะพี่นี่พามาชมวัดเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็มีรถมีหยังจอดล่ะค่ะมื้อนี้พี่นี่ไปม่านมาภูเก็ตอันอันเพิ่นว่าอัน อัน นี่พระเพิ่นพานักท่องเที่ยวมาเที่ยวผู้ละห้าสิบบาทนะจ๊ะขี่รถสามล้อมารถสามล้อเหลืองๆแม่จ๊ะพี่น้อง เอ่อ รถสามล้อว่าซั่นว่าแม่นรถตุกๆค่ะพี่น้อง เนาะ มันก็แดด ค่ะพี่น้องค่ะอยู่ในร้านอาหารของภูเก็ตเนาะค่ะเนาะ เป็นร้านอาหารกับอันโบราณโบราณค่ะพี่น้องค่ะ อาหารมาแล้วเนาะค่ะเนาะ อืมพี่นี่ลืมฟิล์มเนาะค่ะเนาะ มาเด้อค่ะมาเด้อค่ะที่ร้านอาหารอันอยู่ภูเก็ตค่ะพี่น้อง เฮ็ดอาหารแซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อมาเด้อ ยำวุ้นเส้นก็แซ่บนะพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ บ่ได้บ่ได้เฮ็ดหลายดอกค่ะพี่น้องสิไปอั่นสิพากันไปเที่ยวอั่น เมืองเก่าของภูเก็ต หิวแฮงบ่ตาฟ้า Aujourd'hui, j'ai pas trop pas comme hier.
Normalement, il doit pas faire le, le, les cocos comme ça. Ça bien tourner comme ça, tu vois.
Ouais.
Mais il est bon quand même.
Ouais, pas mal de champignons, j'aime bien.
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องคะ
Les champignons, ça, ça passe bien.
โอสอัน Heureusement je prends trois. ที่นี่เอาสามเอาสามจานแต่ว่าย่านบ่อิ่มแม่นอีหลี ปู ต้มข่าไก่ ยำวุ้นเส้นค่ะพี่น้อง มาเที่ยวอยู่ภูเก็ตมากินข้าวอยู่ในร้านอาหาร Super exprès pour toi, pas trop froid, trop fort.
Ah, super, euh, ça passe. Ça passe.
C'est bon, hein? Papa, on va terminer avec le vieille ville, non?
Oui.
อันนี้กำลังสร้างค่ะพี่น้องคะสร้างเหมือนโบราณเลยเด้นี่ จ้ะ ได้ยินเสียงโม่ไส้บ่จ้าพี่นี่สิกลับสู่ป่าตองแล้วเด้จ้ะ บ๊ายบายภูเก็ตเด้อ นี่เด้
Ici, c'est là, ça, tu peux filmer, c'est ça, en fait.
จ้า
Ça, ça, ça,
ภูเก็ตจ้าภูเก็ตจ้า
typiquement, typiquement, typiquement euh, sino-portugais.
ซิโนโปรตุเกส ค่ะพี่น้องคะนี่ละนี่ละพี่ไอ้ บ๊ายบายภูเก็ตเด้อจ้าพี่น้องค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องเนาะค่ะดูสมอง จ้าสวยปะจ้า ที่นี่อยู่บนมอไซค์ด้วยจ้ะนี่ <laughs> อยู่บนมอไซค์จ้ะพี่น้องค่ะนี่เด้เบี้ยวินก็เลย
Ça, typiquement, tu vois.
อือฮะ
La boutique dessous, la, la maison dessous. Avec les arcades comme ça.
จ้ะ พี่นี่ขี่มอไซค์ได้จ้ะพี่นี่อยู่บนมอไซค์ค่ะพี่น้องค่ะ ตึกรามบ้านช่องภูเก็ตค่ะพี่น้อง เป็นโบราณโบราณ จ้าพี่นี่เมียฝรั่ง nsp channel ก็จะได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่นี่ในเด้อค่ะ คลิปละค่ำค่ะพี่น้องค่ะอ่าอ่าคูเล่คือการเอ่อขับโมไซค์คูเล่หรือโมโต ขับโมไซค์ค่ะพี่น้องค่ะจากพี่นี่เมียฝรั่ง nsp channel ก็จะได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนนะจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ไปแล้วเด้ จอดจอดที่ไฟแดงอยู่